เคลม เคลม แกะพัสดุยังไง ให้ไม่มีปัญหาเวลาเคลม แกะแบบนี้ไง แกะหลังกล่อง เนาะปกติเรากรีดด้านหน้าเลยใช่ไหม เราก็ไม่ ก็เพื่อไว้เป็นแบบในการเคลมไงครับต้องในการเคลมอะไรเงี้ย ถ่ายรูปไว้ก็ได้ก่อนแกะหรือมีจริงก็คือถ่ายรูปก่อนที่จะแกะมัน นะเพราะยังไงเวลาการเคลมต้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้อยู่แล้ว เทคนิคก็คือลองแบบนะดูก่อนนะครับ ให้แบบ กรีดเบาๆที่หลังกล่อง กรีดเบาๆที่หลังกล่องเบาๆนะ เดี๋ยวมันไปโดนของเบาไป เบาไป เบาไป เนี่ยนะครับผมพอมีช่องแล้วก็กรีด พัสดุยังอยู่ครบไม่กรีดจะได้ไม่กรีดโดนสินค้าด้านใน จะได้ไม่กรีดโดนของด้านใน มีเล็กๆน้อยๆให้ด้วย ร้านนี้น่ารัก นะรู้ได้ไงเราชอบเคโล <laughs> นี่คือเคล็ดลับนะครับทำแบบนี้ เราป้องกันด้วยว่าถ้าเราลืมถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปหน้ากล่องไว้อย่างเงี้ยเราก็อ๋อยังมีกล่องอยู่ จะได้ไม่มีปัญหากัน จะได้มีปัญหากัน